โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานแบบเท่ๆ พรีเมียมพรีเมียมไปอีกหนึ่งเซตหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของสาย อ่าจะเรียกว่าแอบแปลงร่างก็ได้นี่ครับ นี่เจ้า YAMAHA XSR หนึ่งห้าห้า นี่ตัวเก่า นะครับ แต่วันนี้ขอแปลงร่างนะครับเป็น XSR Touring นี่เลย ลอลอ ไม่ซ้ำใครแบบนี้ ดูรอบๆคันก่อน นี่ครับ เจ้า XSR คันนี้นะครับ เรียกว่าเตรียมตัวออกไปทัวริงกัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ใช้งานในเมืองเป็นหลักสำหรับคันนี้ นี่เลย อ่ะสำหรับคันนี้จัดใส่อะไรเข้าไปบ้าง ไล่เรียงกันนิดนึงครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก่อนจะลืมนะ ช่วงล่างก่อนเลยนี่ นะครับ ถ้าช่วงล่างตัวจบต้องมาที่สีนี้ ยี่ห้อนี้นั่นเองนะครับผม เป็นชุดโช้คหลังที่มาพร้อมกับ sub tank นะครับของ Öhlins นะครับ ตรงรุ่นให้กับเจ้า XSR หนึ่งห้าห้า ตัวนี้เลยนี่ฮะ สวยงามดูหรูหราดูมีออร่าขึ้นมาอีกประมาณ แปด เบอร์เลยทีเดียวนะครับ เจ้าโช้คหลังชุดนี้นะครับ ปรับได้ สาม ระดับ สาม จุดอย่างเอ่อสามอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือปรับ compression ก็คือหมูมือหมุนบริเวณนี้เลยนะครับ ค่าการกดนะครับ ความแข็งความอ่อนนะครับของตัวช่วงยุบนะครับ ช่วงยุบลงนะครับ ปรับได้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่ strut ปรับเกลียวที่ strut ข้างล่าง นะครับ ก็สามารถที่จะปรับตัว strut ได้นะครับ แล้วก็ใต้ล่างของ strut เนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มให้หมุนมองพอจะมองเห็นไหม นะครับ ปุ่มที่จะให้หมุนกับ ปรับ rebound นั่นเองนะครับ ปรับ rebound rebound ก็คือจะเป็นชุดการปรับเพื่อการยืดตัวให้ยืดช้าให้ยืดเร็วนั่นเองนะครับผมอ่ะเซตนี้นะครับลูกค้าขับขี่คนเดียวเป็นหลักนะครับ ก็ตั้งค่ามาตรฐานไปให้จากโรงงานนั่นเอง สวยงามแล้วก็ดูหรูหราใช้งานได้จริงเลยทีเดียวอ่ะเพื่อประโยชน์ในการใช้งานลูกค้าติดตั้งตัวนี้เพิ่มนะครับ ในส่วนของตัว Spoon ยกล้อด้านหลังสวยๆเท่ๆแบบนี้นั่นเอง นะครับอ่า crash bar นะครับ ตัว crash bar ตัวนี้นะครับ ออกมาสีแดงเลยทีเดียวให้มันเข้ากับชุดสีของตัวรถไปตรงรุ่นของเขานะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยแบบนี้ดูหล่อๆเท่ๆ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงเลยทีเดียวนะครับ เอาละเมื่อมี crash bar แล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งชุดไฟ spotlight ได้แล้วนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ชุดไฟ spotlight Premium Premium จาก Go Runway ตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า รุ่น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตัว Go Runway เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุด แอล อี ดี จิ๋วแต่แจ๋วนั่นเพื่อนนะ นะครับนี่ฮะ ตัวโคมเขา แอล อี ดี เขาเนี่ยเป็นแสงขาวโดยธรรมชาติมาจากโรงงานแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ที่สามารถสั่งเพิ่มได้นี่ฮะ อ่าฟิลเตอร์แสงเหลืองของ Go Runway แท้ๆแบบนี้เลยนะครับสวมเข้าไป นี่ก็ดูหล่อดูเท่ขึ้นหลายเบอร์เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับตัวชุดยึดแคมลง cam lock นะครับยึดอยู่กับบริเวณ crash bar ให้แบบนี้เลย นี่ตำแหน่งนี้ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับ XSR นะนี่ฮะตำแหน่งนี้ถือว่าเหมาะสวิตช์ นะครับตัวสวิตช์ของ Go Runway ตัวนี้นะครับเพื่อนสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับตัวสวิตช์ของเขาพิเศษก็คือนะครับจะมาพร้อมกับชุดกล่อง control นะครับสวิตช์ของเขาจะมีสองปุ่มด้วยกันคือปุ่มเปิดปิดและปุ่มปรับแสงสามารถที่จะปรับแสงได้ทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะครับ อ่อนกลางเข้มนะครับสามารถที่จะปรับแสงได้ตามความต้องการเลยเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการปรับกันง่ายๆนะครับอ่ะ แล้วก็เลื่อนมาบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของจอ CG นะครับตัว CG ตัวนี้เป็นรุ่น เอ ไอ โอ ห้า Lite นะครับตัว CG เอ ไอ โอ ห้า Lite ก็ถือว่าเป็นรุ่นมาตรฐานที่ตอบโจทย์การใช้งานตอบโจทย์การเดินทางเลยทีเดียวมาพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับกล้องหน้าสำหรับคันนี้เราติดตั้งให้บริเวณนี้เท่ๆและมุมมองได้ดีเลยทีเดียวนี่ครับ ส่วนกล้องหลังนะครับ XSR เราก็แนะนำให้ติดบริเวณนี้ นะครับส่วนของกล้องหลัง อ่านะครับหน้าจอนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ติดตรงกลางเพื่อจะได้ไม่ไปบังเรือนไมล์นะครับโดยปกติของเขาอ่ะผมสตาร์ทรถก่อน คันนี้นี่เสียงท่อเท่ๆนี่ท่อแต่ง นะครับคันนี้ก็ลูกค้าแจ้งว่าขึ้นอุทยานเข้าไปท่องท่องท่องเที่ยวอุทยานมาก็เสียงก็ผ่านมาตรฐานนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินี่ครับจอ CG ขึ้นมาแล้วนะครับจะทำงานพร้อมกับสวิตช์กุญแจนะครับเวลาที่เราเปิดสวิตช์กุญแจแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยตัว CG จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอของเขานี่ฮะ ปรับแต่งได้หลายแบบนะครับสามารถที่จะกดดู CarPlay นะครับก็จะดึงดึงข้อมูลจากมือถือของลูกค้าเนี่ยขึ้นมาโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ โดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นด้วยนะกล้องหน้ากล้องหลังครับ นี่ฮะอันนี้กล้องหลังอันนี้กล้องหน้าครับ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวยังไม่ได้ดึงฟิล์มออกเดี๋ยว ดึงฟิล์มแล้วทำความสะอาดเลนส์หน่อยนะครับปึ๊บนี่บันทึกอัตโนมัตินะครับสำหรับการ ใช้ตัว กล้องหน้ากล้องหลังนะครับแล้วก็การปรับแต่งหน้าจอต่างๆรวมไปถึงเซ็นเซอร์อุปกรณ์เสริมนะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดลมยางตอนนี้ลมยางของเขาหน้าอยู่ที่สามสิบเอ็ดหลังอยู่ที่สามสิบสามนั่นเอง นี่เลยครับ ตัวนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับสั่งเพิ่มเติมได้สำหรับตัวเซ็นเซอร์วัดลมยางแล้วก็ติดฟงติดฟิล์มให้เรียบร้อยตัวนี้เนี่ยชิ้นนี้ชิ้นนี้เราเรียกว่าเป็นการ์ดบังแดดชุดการ์ดบังแดดตัวนี้ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับการบังแดดแบบแสงนะครับเพื่อไม่ให้มันมีแสงสะท้อนมาที่หน้าจอเวลาขับขี่ในตอนกลางวันนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูไฟ อย่างที่บอกนะครับผมเปิดไฟปุ๊บนี่นะครับ เปิดไฟแล้วก็กดปุ่มเพื่อที่จะปรับแสงนะครับ ระดับของแสง นะครับ ปรับได้สามระดับนะครับ อ่อน กลาง เข้มนะครับสามระดับด้วยกันนี่ฮะ อ่า ฟังก์ชันจริงๆแล้วเนี่ยเขามีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาอีกสองตัวนั้นเพื่อนนะสำหรับเจ้า Go Runway เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันของไฟพาร์ทนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของแตร แต่เนื่องจากว่าฟังก์ชันของของไฟพาร์ทเนี่ยกับ Yamaha นะครับเราไม่แนะนำให้ทำการติดติดตั้งหรือทำการไปต่อกับระบบไฟของเขาเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีปัญหากับระบบไฟของรถได้นะครับแนะนำให้ใช้เฉพาะในส่วนของฟังก์ชันของแตรก็พอนะครับอ่ะแล้วตอนคันนี้นะครับเราต่อฟังก์ชันของแตรให้แล้วเวลาที่เรากดแตรนะครับตัวสปอตไลท์ก็จะทำงานด้วยนะครับเดี๋ยว ทดสอบกันนิดนึง one two three อ่ะเปิดไฟยัง ยังไม่ได้เปิดอ่า โอเค กดค้างเหรอต้องกดค้าง <laughs> ขอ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 ปิดขอปิดเสียงนิดนึงตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะครับถ้ากดไฟเสียงค้างเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านจะแตกตื่นได้นั่นเองนะครับอ่า one two three ผมกดแตรนะ one two three นี่กาไฟก็สามารถกระพริบได้แบบนี้นั่นเองโอเคครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของอชุดสปอตไลท์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะอถอดฟิลเตอร์ออกแล้ววิ่งในเวลากลางวันต้องการที่จะต้องการเป็นแสงขาวก็ได้แต่ว่าคำแนะนำของเราก็คือเราแนะนำให้ใช้เป็นฟิลเตอร์แสงเหลืองจะได้มองเห็นพื้นถนนได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะเวลาที่ฝนตกหนักนั่นเองโอเคนะครับถัดมาครับจะเป็นในส่วนของตัว นี่นะครับ ชุดกระจกตัดแสงนะครับตัวกระจกตัวนี้เป็นอลลอยอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปทั้งชิ้นแบบนี้นะครับสวยๆงานเนียบๆแบบนี้เลยตัวเลนส์ของกระจกนะครับเป็นเลนส์ตัดแสงนั่นเพื่อนะป้องกันตัดแสงรบกวนได้เป็นอย่างดีนี่ฮะ แล้วก็สามารถที่จะปรับองศาของกระจกได้หลากหลายเลยทีเดียวถ้าต้องการที่จะขี่ในเมืองแล้วมุดนะครับก็ให้กระจกแคบหน่อยนะครับแต่ถ้าเราต้องการมุมกว้างจริงๆก็เอาด้านกว้างของเขาออกแบบนี้ครับ นี่นะครับก็ถือว่าดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตและก็เป็น touring ไปในตัวนะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ทำให้มีความรู้สึกเป็น touring อย่างเต็มตัวก็คือการ์ดแฮนด์นะครับตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์ Panther นะครับมาพร้อมกับตัวบังลม แบบนี้เลยนะครับเท่ๆเลยเนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยเรียกว่าเวลาเลี้ยวแล้วไฟหน้าแล้วก็การ์ดแฮนด์เนี่ยก็จะไปตามรถอยู่แล้วนะครับก็จะไม่มีอุปสรรคและไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับติดตั้งและใช้งานร่วมกันกับตัวชิลหน้านะครับของ MAZAKI ตัวนี้ได้เป็นอย่างดี สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย นะครับชิลหน้า MAZAKI เขาจะมีจะมาพร้อมกับขายึด นี่ครับ มาพร้อมกับขายึดแบบนี้นะเพื่อนนะ นี่ อ่ะ แล้วก็คันนี้นะครับเราติดตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในส่วนของตัวปี๊บอลูมิเนียมนะครับถ้าสมมุติว่าต้องการติดตั้งปี๊บอลูมิเนียมเนี่ย ขนาด ห้าสิบห้า ลิตร ถือว่าเหมาะนั้นเพื่อนนะถือว่าเหมาะกับทรงของรถแล้วก็เหมาะกับไซส์นะครับของรถนั่นเองนะครับแต่ถ้าใครต้องต้องการความจุ หกสิบห้า ก็ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นักนะครับห้าสิบห้าจะมุดในเมืองได้ง่ายกว่านะครับตัว ห้าสิบห้า ลิตร สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบแบบนี้ นะครับเต็มเต็มใบได้เลย นี่เลย นะครับโอเคถือว่าครบจบออกทัวริงได้นะครับสนนราคานะครับชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้รวมรายการไว้ให้ทั้งหมดเลยว่าเซตนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะ list รายการไว้เป็นรายการด้วยว่าแต่ละรายการราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ